สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นก็ย้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ว่านี่เป็นดวงรวมนะเป็น general reading นะเป็นดวงทั่วไป มันอาจจะยังไม่ได้ตรงกับเรื่องราวของเราในคลิปนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันมาได้เช่นเคย แต่คลิปนี้รับชมไว้เป็น guideline นะคะอาชาวราศีมีนมาดูกันค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดเช่นเดิมนะ ขอดูหน่อยค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คนโสดเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ ความรักโดดเด่นไหมคะ หรือว่ามีเรื่องอื่นที่ไพ่ต้องการจะบอกมากกว่า ขอดูหน่อย คนโสดจะมีคนเข้ามานะ แต่ว่าจะเป็นการเข้ามาในแบบที่ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เหนื่อยใจกว่าเดิมในระยะยาว เพราะว่าคนคนนี้ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ ค่อนข้างที่จะรักอิสระ พูดเก่ง วาทศิลป์คือแบบเป็นเลิศ พูดจาโน้มน้าวคนเนี่ยเก่งมาก แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีคนเข้าหาเยอะมาก และที่สำคัญยังรักอิสระนะคะ ยังเป็นพ่อพวงมาลัยแม่พวงมาลัย ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังหรือลงเอยกับใครนะคะ เรื่องการมีครอบครัวสำหรับคนคนนี้เนี่ยคือยังไม่คิดเลยอะนะคะ ยังไม่ยังแบบยังไม่คิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้ามีใครที่เข้ามาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดูดีมากๆ มีเสน่ห์มากๆ หรือ แบบคุยเก่งมากๆ ออกแนวเป็นทางแบบ entertain อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเข้าหาคนเป็นอะไรเงี้ย ก็ให้ระวังไว้นิดนึงว่า คนคนนี้เขาอาจจะเข้ามา เอ่อเป็นอาจจะเป็นคู่รักในช่วงเวลาหนึ่ง แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่คู่แท้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นไพ่เตือนว่า อย่าเพิ่งทุ่มเทเยอะ นะคะ อย่าเพิ่งทุ่มเทเยอะ อย่าเพิ่งคาดหวังเยอะ แล้วก็ดูดูกันไปก่อนนะคะ เพราะว่า ให้เวลานะคะ ให้เวลาพัฒนานะคะ จากเด็กถือดาบไปเป็นควีนถือดาบมันคือการพัฒนา ค่อยๆค่อยๆดูไปนะคะ ค่อยๆดูวิวัฒนาการจากคนคนนี้ไปนะคะ อย่าไปอะไรกับเขามาก เพราะว่าไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อย คุณอาจจะต้องยอม คุณอาจจะต้องตาม อาจจะต้องตื้อ อาจจะต้องต่อสู้เหลือเกินอะไรเงี้ยนะคะ ก็ พยายามที่จะ ถ้าถ้าไม่มั่นใจนะคะ ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาผู้ใหญ่ ปรึกษาคนที่เขาอาจจะ มีประสบการณ์ในชีวิตมากกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออคนนี้เขา ใคร ถ้าใครมาพูดหรือว่ามาเตือนนะคะ อาจจะมาเตือนเอ้ยคนนี้เราเคยรู้จักนะเขาเมื่อก่อนเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้บอกให้ระแวงแต่อยากให้ระวังฟังไว้นะคะ ฟังไว้เป็น เป็นเป็นทางหนีทีไล่เออนะคะ ว่าเราจะได้รู้จักคนคนนี้ก่อนมากขึ้น จะได้ระวังเขาเอาไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีมีนคนเข้ามานะมีแหละ แต่อาจจะยังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ อย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าโอ๊ยต้องเป็นคนนี้แหละที่เราจะลงเอยด้วย ต้องเป็นคนนี้แน่ๆเลยที่ใช่อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันอาจจะสุดท้ายแล้วมันอาจจะพลิกผันนะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ต่อไปคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวมีน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เป็นยังไงบ้าง นี่คือไพ่ของคนที่คนคนนี้ที่คุณคุยด้วยอะ ไม่ไม่น่าจะโสดแน่นอนแล้วอะ เป็นคนที่น่าจะมีใครอยู่แล้วนะคะ เผลอๆเนี่ยสิบสิบเอ่อสิบเหรียญกับ The Empress เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่แฟนกันธรรมดาด้วยนะคะ แต่งงานแล้วหรือว่าคบหากันมานานเป็นคู่ที่แบบสังคมรับรู้ว่าคนนี้นะอะไรแบบเนี้ยนะคะ เป็นคู่จริงจังแล้วอะนะคะ แต่ว่าเขากับคนรักของเขานะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาต้องแยกห่างกันนะคะ อาจจะต้องไปทำงานคนละที่หรือแยกย้ายกันไปทำงานคนละจังหวัดคนละอำเภออย่างเงี้ยค่ะ อยู่ไกลกันแล้วเขาก็เลยรู้สึกเหงาหรือรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยตัวเองได้กลับมามีอิสระอีกครั้งนึงทำตัวเหมือนเป็นคนโสดเหมือนอิสระแต่ที่จริงแล้วอ่ะไม่ใช่แบบนี้ค่ะ อยู่ในที่ทำงานทำตัวเหมือนแบบไม่มีใครอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วมีแต่เขาอยู่อีกจังหวัดนึงแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออยากจะให้ อยากจะให้เช็คประวัติเขาให้แน่ใจว่าที่เขาชัดเจนกับเราไม่ได้อะ มันเป็นเพราะว่า มันเป็นเพราะว่าเขายังไม่แน่ใจว่าเราใช่จริงๆ หรือมันเป็นเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะชัดเจนไปได้มากกว่านี้แล้วนะคะ เพราะจากไพ่เนี่ยฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างชัดว่าเขามองเราเป็นแค่คนคุยหรือเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งที่เข้ามา เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองได้แล้วอะนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะตัวเองได้แล้ว เพราะว่าเขาอะมีใครอยู่แล้วอะเขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเช็คนิดนึงนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับเราสักทีอะ ทำไมเขาถึง ทำไมผ่านมาตั้งนานแล้วทำไมไม่ไม่แนะนำเรากับเพื่อนสักที หรือไม่เคยลงรูปเลย หรือว่าไม่เคยแบบชวนเราไปที่สาธารณะหรืออะไรแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ต้องดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ บางทีมัน บางทีมันเป็นการแค่ให้ความหวังเขารู้อยู่แล้วว่าจุดจบมันคืออะไรอะนะคะ แล้วแล้วเขาก็ปล่อยให้เราเป็นกังวลในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วนะ เขารู้แก่ใจของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นระวังหรือว่าใครที่ยังไม่แน่ใจก็สืบดูให้ชัวร์ๆนะว่าสถานะของเขาอะโสดจริงๆหรือเปล่านะคะ อ่า ทีนี้มาถึงคนมีคู่ชาวมีน คนมีคู่ชาวราศีมีนลัคนามีน เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะ เป็นช่วงที่ อาจจะมีบางอย่างเข้ามาแล้วกระทบกับความสัมพันธ์ของเราได้ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเข้ามาในทางคุณหรือเข้ามาในทางเขา เป็นประเด็นที่แอนไม่ค่อยชอบพูดถึงเลยในในในฐานะของคนมีคู่เนาะ เพราะว่ามัน มัน มันพูดลำบากนะคะ มันพูดลำบาก เอาเป็นว่า ถ้า ถ้ากำลังมีปัญหาในด้านนี้อยู่ ถ้าเป็นเรานะคะ ถ้ามีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้หัวใจเรารู้สึกกระชุ่มกระชวย หรือว่ารู้สึกดีแบบนี้นะคะ ก็ ไพ่บอกว่าทบทวนดีๆนะคะ มันจะเป็นการได้ไม่คุ้มเสียนะ มันจะเป็นแค่ความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ความสนุกแค่ชั่ววูบแล้ว มันจะนำมาซึ่งปัญหาที่กระทบต่อครอบครัวของเรา ความสัมพันธ์ของเราที่มันมั่นคงอยู่แล้วในอนาคตอะนะคะ วันข้างหน้ามันจะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วคนรักของเราอ่ะ เขาเป็นคนขี้หึงด้วยนะเนี่ยนะคะ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นไพ่สลับกันก็คือเราเป็นคนที่ขี้หึงค่อนข้างที่จะขี้หึงหรือรับไม่ได้เลยกับเรื่องนี้อ่ะนะคะ ถ้ารู้คือบ้านแตกเงี้ย ถ้ารู้คือความสัมพันธ์มีปัญหาแน่นอนนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหักห้ามใจนะคะ ต้องใช้สติมากๆเลยอ่ะนะคะ ต้องหักห้ามใจเยอะๆเลยนะคะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมีนนะคะ คิดถึงสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้อะนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นขอให้รู้ว่าคนที่เราเลือกเนี่ยนะคะ ณ เวลานี้เนี่ยเขาทรงศักดิ์และสิทธิ์ในสถานะของเขายังไง และเรามีหน้าที่ต้องทำอะไร ไม่ทำอะไรนะคะ อย่าสร้างปัญหาจนสุดท้ายตัวเองแก้ไม่ได้ในอนาคตนะคะ ให้ระวังเอาไว้ด้วยนะคะ โอเค ครบแล้วสามสถานะค่ะ ชาวราศีมีน เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ